เรื่องคู่บุพเพสันนิวาส พระผู้มีพระภาคเจ้าเคยได้กล่าวเรื่องนี้ไว้กับภิกษุทั้งหลายด้วยนะคะ ท่านได้ตรัสกับหมู่ภิกษุทั้งหลายว่า ถ้าภรรยาและสามีทั้งสอง พึงหวังพบกันทั้งในปัจจุบันและในสัมปรายภพทั้งสองเที่ยวนั้นแล้ว พึงเป็นผู้มีศรัทธาเสมอกัน มีศีลเสมอกัน มีจาคะเสมอกัน มีปัญญาเสมอกัน ภรรยาและสามีทั้งสองนั้น ย่อมได้พบกันและกันทั้งในปัจจุบันทั้งในสัมปรายภพ โดยภรรยาและสามีทั้งสองนั้น ต้องเป็นผู้มีศรัทธา รู้ความประสงค์ของผู้ขอ มีความสำรวม เป็นอยู่โดยธรรม เจรจาถ้อยคำที่น่ารักแก่กันและกัน ย่อมมีความเจริญรุ่งเรืองมาก มีความผาสุกทั้งสองฝ่าย มีศีลเสมอกัน รักใคร่กันมาก ไม่มีใจร้ายต่อกัน ประพฤติธรรมในโลกนี้แล้ว ทั้งสองเป็นผู้มีศีลและวัตรเสมอกัน ย่อมเป็นผู้เสวยกามารมณ์เพลิดเพลินบันเทิงใจอยู่ในเทวโลก